ครับวันนี้เราจะพามาต้มมาม่านะครับ ยำๆสูตรเด็ดนี่ครับรส spicy lobster แล้วก็รสชีสนะครับ นี่ครับเอาหายไปไหนเนี่ยเบิด อ่ะเอาใส่ดิครับ
แกะเลยได้
เออ ทั้งหมด5ห่อนะครับ เราไม่ได้กินให้ดูนะครับเรามาทำเฉยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ห้ามเอาหนังมาใส่อีกนะ นี่ครับ
ลาลาลาเอาหนาไม่มี
นี่ก็เป็นผงนะครับ
อะไร
น้ำอ่ะ นี่นะ
เป็นดีนี่
บอน้ำมาใส่มาม่า นี่ครับ
หนองกูไหมทำไม
2,000 years later.
สุกแล้วครับ
แย่หน่อยเป็นยังไงน้อง ฝืนขึ้นมายัง
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำออกแล้วก็ไปใส่ผงเลยนะครับ เนี่ย เทน้ำมันใส่ เอาใส่หมดเลย แบมแบมไปเอาส้อมมาหน่อย
เอามือยุ้มหลุด
แล้วส้อมมาสองอัน นี่ครับ เดี๋ยวส้อมมาสองอันเดียว ผมก็พูดกันวะ รสชีสด้วยนี่
ไปแล้ว เจ้าหญิงคุย
ถือกล่องให้ดูไปปาล์มถือตรงนี้ ถือดี
แสบ มึงมาเลย
เสีย เสียเขาเสีย
เย็ดว่ะตบมือ
คนครับ
ไม่ได้ใส่ผักนี่
เอา
ฮะ
นี่คนทำครับนี่คนทำ
ซองเข้าไปหนุ่มน่ะ
กินเขาหอดข้างใน
ใครให้ดม
ว่าบดมก็ได้
แม่มันบุญเป็นอยากกิน ขอเด้อ น้ำเบิดเลยนี่โอ้ย
หัวแมงพี่น้อง ตอนนี้ราคาก็แต่ก่อนห่อละ10 บาทครับ อันนี้ห่อละ11 บาทอะ
เดี๋ยว สมัครมือจีบก็ได้
สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ